เราอยากได้คลิปแบบนี้ทำยังไงถ่ายยังไงตัดต่อแบบไหน ลองดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ไปดูกันเลย โอเคนะครับ วิธีการถ่ายคือเราตั้งกล้องถ่ายแบบนี้เลยครับ ตั้งกล้องยาวๆไว้แบบนี้เลยครับ นี่คนที่แรกนั่งลงนะครับ แล้วคนที่สองเข้ามาชี้มือแบบนี้นะครับ คนที่สามชี้มือมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่สองนี่คนแรกเสร็จแล้วปุ๊บคนที่สองจะเข้ามาตรงนี้เราก็มายืนตรงนี้ นี่คือคนที่สองเราเว้นช่องไฟไว้ด้วยนะครับ เว้นช่องไฟตรงกลางไว้ด้วยนะ นี่คือการเว้นช่องไฟนะครับเด้อคนที่สองเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้ว นี่คนที่สองเสร็จตรงนี้ แล้วคนที่สามนั่งลงตรงนี้เลย นี่คือวิธีการถ่ายนะครับ ถ่ายให้มันยาวๆเลยครับ ไม่ต้องตัดคลิปตัดอะไรถ่ายนะ เอาแบบนี้เลย ถ่ายให้มันยาวๆให้มันเป็นคลิปเดียวแบบเนี้ยเนี่ยวิธีการถ่ายถ่ายเสร็จแล้วนะครับ นี่คือถ่ายเสร็จแล้ว ถ่ายเสร็จแล้วเรามาดูกันเลยว่าจะตัดแบบไหนนะครับผม มาครับเราจะเริ่มวิธีการตัดนะครับจิ้มไปที่โปรเจกต์ใหม่นะครับนะจิ้มไปที่โปรเจกต์ใหม่เลือกคลิปที่ถ่ายเข้ามา เลือกเข้ามาได้หนึ่งคลิปนะครับ เพิ่มกดเพิ่ม ดูไปช้าๆไปพร้อม ๆ กันนะครับ กดเพิ่ม ทีนี้เรามาเลื่อนดูว่าเราจะเอา action ตอนไหนผมจะเอา action ตั้งแต่เริ่มนี้เลย นี่นะวิธีการลบข้างหน้าเราไม่เอา เราจิ้มไปที่คลิปหนึ่งทีแล้วกดแบ่งฉาก กดแบ่งฉากแล้วลบตัวนี้ไป ลบทิ้งไปนี่ใช่ไหมคำว่าลบ ลบไปเราเลื่อนมา action ตัวนี้ action ตัวนี้ นี่ ตัวนี้มานี่ ปังเห็นไหมนี่คือ action ที่หนึ่งนะครับ เราเลื่อนมานะครับ เลื่อนดู action เราจะถึงตรงไหน อันนี้ตัวแรกเราจิ้มได้ถึงนี้นะ จิ้มไปที่คลิปหนึ่งที กดแบ่งฉาก แบ่งฉากไว้ก่อนเลยขั้นแรก นี่คนที่สองกำลังจะเข้ามา ผมจะเอาคนที่สองเข้าตรงนี้ นี่ นี่ แต่แค่นี้ผมกดปุ๊บ กดจิ้มที่คลิปนะ แล้วก็กดแบ่งฉากลบส่วนนี้ทิ้งไป เราได้มาสองคลิปแล้วนะ ได้มาสองคนแล้ว เราจะเอาคนที่สามเข้ามา คนที่สองเอา action ถึงไหนดูก่อนนะ เอาถึงนี้จบปุ๊บ เอาถึงนี้ กดจิ้มที่คลิป กดแบ่งฉากไว้ก่อน เราเลื่อนมา action ที่สาม คนที่สามจะนั่งอยู่ตรงนี้นะได้คลิปจิ้มไปที่คลิปอีกหนึ่งที กดจิ้มลบส่วนไม่เอาทิ้งไป นี่เราได้มาสามคนแล้ว เราได้มาสามคนแล้วจะทำยังไงมันค่อยจะนั่งอยู่เรียงกันในภาพภาพเดียวกัน คือเราต้องมานี่ครับใช้เครื่องมือตัวนี้ เอามาไว้ข้างล่าง เอามาไว้ข้างล่างนะด้วยเครื่องมือจิ้มไปที่คลิปนี้หนึ่งทีก่อน ด้วยเครื่องมือ ด้วยเครื่องมือภาพซ้อนปั๊บได้มาภาพซ้อนแล้ว เราเลื่อนมาเลย ภาพซ้อนเรา ภาพเลื่อนมา เลื่อนมา เราดู action คนแรก ตอนที่กำลังชี้มือ ชี้มือคนแรกอยู่ไหน เราดู action ให้ได้นะ นี่ action ตัวนี้ชี้มือ ปัง เนี่ย คนที่จะเข้ามาทันทีเลย ปั๊บ นี่ นี่คือวิธีการเอาคนที่หนึ่งเข้ามานะ แล้วทำยังไงถึงจะเห็น เราใช้เครื่องมือตัวนี้เลยครับ ใช้เครื่องมือตัวนี้เลย จิ้มไปที่คลิปหนึ่งทีนะ ใช้เครื่องมือมาร์ทนะครับ ใช้เครื่องมือมาร์ทนะ ถ้าเกิดดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะ นี่เครื่องมือมาร์ทนะ นี่ไงมาร์ทนะ จิ้มไปปึ้ง เราเลือกใช้ตัวนี้เลยก็ได้ ตัวเนี้ยแนวนอนก็ได้ เราจะเอาแนวนอน เอาตัวไหนก็ได้เลือกได้หมดแหละ มาอยู่อย่างนี้เราจับสองนิ้วหมุนเลย หมุนเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก หมุนอย่างเดียว แล้วก็เลื่อนเครื่องมือมาร์ทตัวนี้มา เห็นไหม มันได้แล้วเนี่ย เห็นไหม ถ้าเกิดเราแบ่งช่อง ถ้าเกิดเราแบ่งช่องไฟมันได้ มันก็จะได้เลย มันเห็นไหม ที่ผมบอกว่าต้องแบ่งช่องไฟเห็นไหม ดีนะ ปัง เห็นไหม ตัวนี้เข้ามาแล้ว แล้วคนที่สองทำไงอ่ะ อันนี้ติ๊กถูกไป แล้วคนที่สองมันอยู่ข้างบน เราจับมันลงมาไว้ข้างล่างเหมือนเดิม ด้วยเครื่องมือภาพซ้อนเหมือนเดิม ด้วยเครื่องมือภาพซ้อนเหมือนเดิม จับลากมาข้างหน้าเลย จับลากมาข้างหน้า เราดู action ตัวที่สองมันจะเข้าตอนไหนใช่ไหม เราดูไอ้ตัวข้างบนมันชี้ตอนไหนล่ะ ตัวข้างบนมันชี้ตอนไหน ไอ้ข้างบนชี้ ปัง ชี้ตอนนี้เราก็เข้าตอนนี้เลย นี่ ปัง เห็นไหม ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค แล้วทีนี้เราทำยังไงคนที่สามเขาจะเห็น เราก็จิ้มไปที่คลิปข้างล่าง คลิปไปข้างล่างนะ เราใช้เครื่องมือตัวเดิมเลย เครื่องมือมาร์ทตัวเดิมเลย เครื่องมือมาร์ทตัวเดิมเลย เอาใช้ตัวเดิมเลยก็ได้ ปัง หมุนมา ทีเนี้ยหมุน หมุนตัวนี้มา หมุนมา หมุนมา แล้วก็ลากมาให้มันอยู่ตรงกลาง อย่าให้มันซ้อนกัน เห็นไหม ตัวไอ้ตัวเนี้ยมันแบ่งช่องไฟน้อยเกินไป เห็นไหมเนี่ย ผมพยายามเบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงตัวเองออกเห็นไหม เนี่ย ได้แค่นี้เองเนี่ย แค่นี้เองง่ายๆ ติ๊กถูกไป พอดีเราทำมันมันสั้นเกิน มันสั้นเกินไป แล้วก็ไม่ใช่อะไรยาก มันสั้นเกินไปแล้วก็ลบออก ลบให้มันเท่ากัน จิ้มที่คลิป กดแบ่งฉาก ลบส่วนหลังทิ้งไป ปึ๊บ นี่ คลิปที่ได้มันจะออกมาเป็นแบบนี้ ปัง ไอตัวนี้เข้ามา ปัง แค่นี้เองครับ แค่นี้เองนะ ลองเอาไปทำกันดูเลย